ตอนนี้ไป อาตมาก็จะนำท่านทั้งหลายที่เข้าประสบพบกับกฎของกรรม ทั้งนี้หมายความว่าชาตินี้ทั้งชาติ ทำแต่ความดีไม่เคยทำความชั่ว แต่ว่าโทษนั้นต้องเข้ามาถึงตัวถึงก็ถูกฆ่าตาย ถ้าหากว่าบังเอิญท่านทั้งหลายจะประสบเหตุเข้าอย่างนี้บ้าง บางทีจะคิดว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่มีผล หรือว่าจะเป็นศาสนิกชนของศาสนาใดก็ตาม อาจจะโทษพระพุทธเจ้าไม่ช่วยบ้าง อาจจะช่วยพระเจ้าไม่ช่วยบ้าง อาจจะโทษว่าความดีที่ทำแล้วไม่มีผลในการช่วยเหลือบ้าง เพื่อเรื่องความสงสัยก็บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จึงขอนำมาเรื่องของมหากาล มากล่าวให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ความเรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่า อยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในการนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงปรารภอุบาสกผู้หนึ่งผู้เป็นพระโสดาบันชื่อว่ามหากาล และตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัตนาหิกตังปาปังเป็นต้น ความในตอนนี้คือความพิสดารมีว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าว ว่าได้ยินว่ามหากาลนั้น เป็นผู้รักษาอุโบสถแปดแปดวันต่อหนึ่งเดือน หมายความว่าเดือนหนึ่งเธอรักษาอุโบสถแปดวัน ฟังธรรมกถาตลอดคืนยังรุ่งในมหาวิหาร ในครั้งนั้นบรรดาพวกโจรทั้งหลาย ตัดช่องย่องเบา เข้าไปในเรือนหลังหนึ่ง ในเวลากลางคืน เอาห่อของอันมีค่าไปแล้วหนีไป บรรดาผู้เจ้าของตื่นขึ้น ก็เพราะได้ยินเสียงโลหะกระทบกัน ยังได้พากันติดตามเสียงนั้น ตามพวกโจรไปติดๆบรรดาพวกโจรทั้งหลายเหล่านั้นทิ้งของที่ตนถือไปแล้ว ในที่แห่งหนึ่งข้างสาโปกรณี และก็หนีไป บรรดาฝ่ายผู้เจ้าของติดตามไล่โจรไปในเรื่องในระยะกระชั้นชิด แต่ว่าเป็นเวลากลางคืนมองเห็นกันไม่ถนัดได้ยินเสียงของมันกระทบกันกริกกริกกริกคงกริงคงกริงก็วิ่งตามเสียงนั้นไป พอโจรทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อทิ้งของแล้วก็พากันกระจัดกระจายหนีไปทั่วทิศ ไปกันคนละทางสองทาง โจรคนหนึ่ง ถือเอาทางที่ไปทางฝ่ายวิหาร เพียงห่อพันดะไว้ ข้างๆนายมหากาล หมายความห่อของที่เขาขโมยไว้เห็นเจ้าของวิ่งเข้ามาใกล้ เลยทิ้งไว้โดยไม่มีเจตนาร้าย ใกล้ๆเราที่ท่านมหากาลนั่งอยู่กำลังฟังธรรม ฝ่ายนายมหากาลกำลังฟังธรรมตลอดคืนยังรุ่ง ล้างหน้าที่ริมสระโปกขรณีแต่เช้าตรู่แล้ว บรรดาพวกมนุษย์ทั้งหลายติดตามหมู่โจรมา ก็พบของก็ห่อวัตถุต่างๆที่ที่พวกโจรลักมาแล้วจึงพากันจับนายมหากาลนั้น เพราะว่าเวลานั้นไม่มีใครมีแต่นายมหากาลคนเดียว แกฟังเทศแล้วเวลาเช้า ตรู่แกก็ไปล้างหน้าที่ข้างสระโปกขรณี ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ที่พวกโจรมาทิ้งมันก็อยู่ใกล้ๆนั้น บรรดาผู้เจ้าของก็เลยคิดว่าท่านมหากาลนี้เป็นขโมย จึงได้จับท่านมหากาลไว้แล้วก็กล่าวว่า นี่เองตัดช่องย่องเบาในเรือนของพวกเรา ลักเอาของที่ไม่ค่ามาแล้ว ก็มาเที่ยวทำเดินเหมือนกับเป็นผู้ฟังธรรม ทำเป็นคนมีศรัทธา เจ้าหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้ต้องฆ่าไว้ไม่ได้ แล้วก็พากันทุบท่านมหากาลนั้นถึงกับความตาย นี่ถ้าเป็นสมัยนี้ มักจะมีคนหลายคนกล่าวว่าทำไมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในที่นั่นพระอรหันต์ก็มาก พระผู้มีพระภาคเจ้าทำไมจะไม่ช่วยมหากาล พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมดทำไมองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงไม่เตือนมหากาลเสียก่อน ว่าตอนเช้าวันนี้อย่าออกไปที่สระโปกขรณี ถ้าขืนออกไปก็จะถูกโจรทุบตาย หรือไม่ฉะนั้นบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระโมคคัลลานะเป็นต้น ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายฝ่ายมีฤทธิ์ขององค์สมเด็จพระทศพล มีฤทธิ์มีเดชทำไมไม่ช่วยสมหากาลผู้เป็นนักบุญ คือเป็นนักบุญจริงๆรักษาอุโบสถเดือนหนึ่งถึงแปดวันทำไมทำไมจึงไม่ช่วยให้พ้นจากความตาย ปล่อยให้ชาวบ้านทุบมหากาลเสียได้ทั้งๆที่มหากาลไม่มีความผิดใดๆนี่บางท่านอาจจะคิดแบบนี้ แล้วบางทีหลังหลายท่านก็เคยคิดมาแล้วในเรื่องก่อนๆตอนนี้เราก็มาฟัง พระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระชินวรเล่าเรื่องมหากาลต่อไป ในครั้งนั้นบรรดาภิกษุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลาย ถือหม้อน้ำดื่ม ไปแต่เช้าตรู่เหมือนกัน หวังจะไปตักน้ำในสระเอามาใช้มาฉัน ก็พอดีพบท่านมหากาลอุบาสก นอนตาย อยู่ข้างสระปุกรณี เพ่งพากันกล่าวก็ว่าเอ้านี่ท่านอุบาสกฟังธรรมคาถาอยู่เมื่อในนั้นอยู่ในวิหาร แล้วทำไมมันนอนตายในที่ไม่สมควรแบบนี้นี่ มันก็ฟังเทศอยู่ดีๆรักษาอุโบสถวันละแปดวันท่านเป็นคนมีความประพฤติดีประพฤติชอบ เข้าไปก็ไม่ได้แสดงตนเป็นทายกข่มขู่พระสงฆ์แต่ประการใดตั้งใจฟังธรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมหากาลนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าท่านเป็นพระโสดาบัน เอ๊ะก็คนที่เป็นพระโสดาบันทำไมไม่ต้องถูกทุบตาย นึกว่าตายที่ข้างสระปุกรณีนี่แปลกนะพวกเรา บรรดาภิกษุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายที่เป็นปุถุชน ยังไม่ทราบกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลมากนัก เกิดความสงสัย จึงพากันเข้าไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรเข้าไปเฝ้าแล้ว จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าพันเตพระควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าสงสัยว่าทำไมท่านมหากาลเป็นคนดีอย่างนี้ ทรงอยู่ในศีลในธรรมมีความเคารพในพระรัตนตรัย ปฏิบัติสมณะทำได้ถึงพระโสดาปัตติผล เพราะเหตุใดจึงต้องมาวายชนเพราะในเหตุที่ไม่สมควรเพราะการถูกทุบตายอย่างนี้พระพุทธเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องอย่างนั้นภิกษุ รู้ว่านายมหากาล ได้มรณะในในสถานที่ไม่สมควรในอาสภาพนี้ แต่เขาก็ได้มรณะ แก่กรรมที่ทำไว้แล้วในกาลก่อนนั่นแหละ นี่หมายความว่าชาตินี้มหากาลทำความดี การตายอย่างนี้ถือว่าไม่สมควรกับคนที่ทำความดีขนาดนี้ แต่องค์สมเด็จพระญาณศรีก็ทรงยืนยัน ว่าการตายของมหากาลสมควรแก่กรรมที่เขาทำไปแล้วในชาติก่อน บรรดาภิกษุหนุ่มสามเณรทั้งหลายจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระชินวร ขออาราธนาให้ตรัสถึงบุพกรรมของมหากาลต่อไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลผ่านมา พวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งหนึ่ง ในปัจจนคาม ในแคว้นของพระเจ้าพาราณสี พระราชาทรงตั้งราชภัฏ คำว่าราชภัฏนี่ เป็นคนที่พระราชาทรงชุบเลี้ยง ต่อไปถ้าใช้ศัพท์ว่าราชภัฏก็โปรดทราบด้วย ว่าเป็นคนที่พระราชาทรงทิ้งทรงชุบเลี้ยงไว้ ความว่าพระราชาทรงตั้งราชภัฏคนหนึ่งไว้ที่ปากดงก็หมายถึงว่าเป็นพวกข้าราชการนั่นเอง ข้าราชภัฏนั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฟากข้างนี้ไปสู่ฟากข้างโน้น นี่หมายความว่าดงนั้นมันเป็นดงดิบ เป็นดงที่เรื่องอันตรายมากพระราชาก็ทรงตั้งข้าราชการไว้เพื่อความปลอดภัยของประชาชน เวลาคนมาจากปากดงทางนี้จะไปฝั่งโน้นก็เป็นผู้ควบคุมให้รักษาความปลอดภัยให้ ถ้าจะดูดูก็เหมือนกับตำรวจทหารของเราในสมัยปัจจุบันให้ความคุ้มครองกับบรรดาประชาชนทั้งหลาย นำคนจากฟากทางนี้ไปสู่ฟากทางโน้นนำคนจากฟากทางโน้นมาสู่ฟากทางนี้เป็นหน้าที่ของราชภัฏคือข้าราชการผู้นั้น ต่อมามนุษย์คนหนึ่ง พาภรรยารูปสวยของตนขึ้นยานน้อยไปแล้ว คำว่ายานน้อยก็รถเล็กๆสำหรับลากไปด้วยโคหรือลากไปด้วยม้า ได้ไปถึงที่ตรงนั้น มันท่านราชภัฏ เห็นหญิงนั่นแล้วก็เกิดความรัก คือคนนั้นเขามีเมียสวย รูปร่างหน้าตาเธอดีน่ารัก มีเสน่ห์ ในราชภัฏในในด่านก็เกิดความรักภรรยาของคนนั้นขึ้นมา เมื่อมนุษย์นั้นแม้เขาก็ได้กล่าวกับนายราชภัฏว่านาย กล่าวกับนายด่านดีกว่า กล่าวกับนายด่านว่านายขอท่านยังช่วยกับผมทั้งสองให้ผ่านพ้นดงนี้ไปเถิดครับ ฝ่ายนายด่านยังตอบว่าเวลานี้มันใกล้ค่ำแล้วนี่นาย เอาไว้ในตอนเช้าตรู่ก็แล้วกัน เราจะพาเราจะช่วยท่านไปให้พ้นจากดงดิบนี้ สำหรับมนุษย์คนนั้นมองดูเวลาเห็นมันยังมีเวลาอยู่มากยังวันมากยังไม่บ่ายไม่เย็น เห็นว่าพอจะผ่านไปได้จึงกล่าวว่านายเวลายังมีอยู่นี่ขอรับ ขอได้โปรดนำกับผมทั้งสองไปเดี๋ยวนี้เถอะครับ นายด่านยังบอกว่านี่คุณ มันไม่ไหวหรอกนะ ไอ้ดงนี้มันเป็นดงแดงไกลความจริงดงนั้นมันไม่ลึกนัก จากฝั่งนี้ไปทางด้านทางโน้นไม่ไกลนัก แต่ว่าทางเดินข้างในสิคุณ มันต้องไปแบบซิกแซกเลี้ยวทางโน้นเลี้ยวคนนี้ผ่านเขาโน้นขึ้นเขานี่ลงเขานั้นมันแสนจะลำบาก ถ้าขืนไปเวลานี้มันก็จะต้องค่ำระหว่างทาง จงอย่าไปเลยท่านผู้เจริญ จงกลับเถอะ กลับเสียก่อน กลับไปพักอยู่ที่พักของเราเรามีอาหาร เพียงเครื่องเลี้ยงดูมีที่พักอาศัย หากว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขัดข้อง ท่านจงบอกเราเราให้ความสะดวกทุกอย่าง สำหรับมนุษย์นั้นก็ไม่สามารถจะกลับไม่มีความปรารถนาจะกลับคือคนคนนั้นที่เขาพาภรรยาสวยมาไม่อยากจะกลับอยากจะผ่านไป แต่ว่าท่านในด่านคนนอกนี้ก็ไม่ยอม ท่านจะให้สัญญากับนายคนนั้นว่า ยานน้อยจงกลับไป หมายความบังคับคนขับยานน้อย พอจงกลับไป ไปที่พักที่อาศัยที่ซุ้มประตู แล้วให้เตรียมอาหารแก่เขาผู้ไม่ปรารถนาจะกิน ความจริงคนมันอยากไป ไม่อยากจะค้างจะอะไรมาให้ก็ไม่ต้องการ แต่ว่าต้องการหรือไม่ต้องการในเมื่อเขาไม่พาไปมันก็ไปไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจตนาของนายด่านไม่ดี ว่านายด่านเกินรักเมียของเขาเข้ามาซะแล้ว ต้องการจะหาเรื่องปลดเรื่องให้เขามีความทุกข์มีโทษแล้วก็จะยึดเอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของตน นี่มีเจตนาร้าย ทีนี้ได้กล่าวต่อไปว่าในเรือนของนายด่านนั้นก็มีแก้วมณีอยู่ดวงหนึ่งเป็นของมีค่ามาก เขาได้เอาแก้วมณีนั้นในเวลากลางคืน เอาแก้วมณีดวงนั้นซ่อนไว้ในซอกแห่งยานน้อยคือรถเล็กๆที่เขาขี่ไป ของบุคคลที่เขาบังคับให้มาพักที่บ้านเขา ในเวลาจนจะรุ่งเช้า เขาก็ทำเสียงเอะอะโวยวายนี่พวกเรา <coughs> นี่แก้วมณีของเราไปไหนนี่ใครนำแก้วมณีของเราไป นำไปแล้วจนนำกลับมานะถ้าใครไม่นำกลับมาจะมีโทษเขาว่าอย่างนั้น ในลำดับนั้นบรรดา บุคคลทั้งหลายบุรุษทั้งหลายที่เป็นคนของเขา จึงแจ้งกับเขาว่านาย ให้แก้วมณีนี่ มันถูกโจรลักไปครับ พวกผมก็ไม่เคยมีใครนำไปแล้วไม่ทราบว่าแก้วมณีของนายนั้นซ่อนไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหน แต่ความจริงแก้วมณีของนายมีจริงผมเห็น แต่ว่าพวกผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับไม่เคยนำไปและไม่เคยลักไป เพราะเพียงค่าจ้างที่นายจ้างให้ผม ผมก็พอใจแล้วเรื่องใดจะรักแก้วมณีของนาย เขาจึงสั่งว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงตั้งกองรักษาไว้ที่ประตูบ้านของเรา ตรวจค้นบุคคลผู้ออกไปจากภายในบ้าน ฝ่ายมนุษย์คนนั้นที่มามาสองคนสามีภรรยา ในเวลาเช้าก็จัดยานน้อยเสร็จแล้วก็ขับออกไปจากที่นั่นแต่เช้าตรู่ ในเวลานั้นเองคนใช้ของนายนายด่าน จึงค้นในยานน้อยของบุคคลคนนั้น ก็พอดีพบแก้วมณีที่ซ่อนไว้จึงพูดขู่ว่า เจ้านี่เป็นขโมยลักแก้วมณีของนายเรา แล้วก็พากันโบยพากันตีแสดงแก่นายบ้านว่านายครับ พวกผมจับโจรได้แล้วครับ เขาจึงบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึง นายราชภัฏหรือนายด่านเขาบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึงนายราชภัฏ เป็นคนที่พระราชาชุบเลี้ยงเป็นข้าราชการสมัยนี้ ให้ที่พักอาศัยในเรือนของเรา ให้อาหารการบริโภค มันยังกล้าลักเจ้ามณีของเราไปได้พวกเจ้าจงจับเอาไอ้เจ้าบุรุษคนชั่วชั่วชาติคนนี้ เขาจึงได้สั่งให้จับจับแล้วก็ช่วยกันทุบ ทุบเสียจนตายแล้วก็ทิ้งไปให้ทุบในป่านี่ นี่ความจริงข้าราชการของเราที่มีจริยาอย่างในด่านคนนี้มีหรือไม่ในธรรมาไม่ทราบ นี่เป็นความเลวทรามของท่านมหากาลในชาติก่อน เมื่อทุบแล้วก็ทิ้งไป คราวนั้นองค์สมเด็จพระองค์ทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า นี่เป็นบุพกรรมของมหากาล ในสมัยนั้น ในมหากาลนั้นได้เป็นราชภัฏ คือว่าสมัยนั้นในมหากาลนี้เป็นนายด่านหรือราชภัฏจะฟังก็ไม่รู้เรื่อง เป็นคนที่พระราชาชุบเลี้ยงให้ตั้งด่านอยู่ ภาย เรียกว่าภายดงข้างหน้าดงดิบ สำหรับให้ความปลอดภัยกับประชาชน เมื่อทำกรรมที่เป็นอกุศลคือทุบชายคนนั้นตาย เพราะเล่ห์เหลี่ยมของตน แล้วก็ยึดเอาภรรยาของผู้ชายบุคคลนั้นมาเป็นภรรยาของตน ดีเหมือนกัน ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมัน อย่างนี้ก็น่ารักดี ความจริงคนประเภทนี้พญายมชอบ เวลาตายจากความเป็นมนุษย์พญายมก็เชิญไปไว้ที่นรก ให้ความปลอดภัยทุกอย่าง ให้มีความสุขกับไฟให้มีความสุขกับสันทาวุธ นี่ฟังพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป ท่านกล่าวว่าราชภัฏนั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก แม้เป็นที่น่าเสียดายที่ไปชิงตำแหน่งพระเทวทัตท่าน ไม่อยู่ในอเวจีมหานรกนั้นสิ้นกาลนาน และยังไม่หมดเศษของกรรม อาศัยเศษของกรรม ที่นายมหากาลคนนี้ที่สมัยเป็นนายด่าน ทุบหัวมันเสียเอาเมียมัน เศษของกรรมอันนั้นเป็นเหตุให้นายมหากาลคนนี้ต้องถูกทุบถึงแก่ความตายอย่างนั้น มารับร้อยชาติทั้งชาตินี้ นี่ทำครั้งเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อถูกฆ่าและเมื่อฆ่าเขาแล้วครั้งเดียวลงไปนอนในอเวจีมหานรกมันแสนจะระกำลำบาก เพราะว่าในอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่หาความเคลื่อนไหวไม่ได้ ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอาจรังไม่มีการเคลื่อนไหว ทั้งนี้ก็หมายความว่านับตั้งแต่คนที่ตกลงไปในอเวจีมหานรก ไฟจะพุ่งมาทั้งหกทิศคือไฟไม่มีเปลว แสงบางคล้ายอากาศจะมีความร้อนมาก มาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกออกทิศตะวันตก และจากทิศเบื้องบนจากทิศเบื้องล่างหกทิศพุ่งมารวมกันจุดเดียวกันที่ร่างกายของเขา สัตว์ในอเวจีมหานรกนี้แต่ละคนมองดูแล้วมีกระดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เผาสุกแล้วแดงชัด และก็มีหอกเสียบ ตรึงกายทั้งหมดทุกด้านไม่มีการหวั่นไหว ท่านนี้กล่าวว่าอเวจีมหานรกที่สัตว์ตกลงไปแล้วเป็นอจรัง ไม่มีการดิ้นรนไม่มีการหวั่นไหวไม่มีการไม่สามารถจะเคลื่อนกายไปได้ นี่กรรมซึ่งเป็นเศษเล็กเพียงเท่านี้ถ้ามหาการทำ ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะอาศัยการมักมากในกามคุณ ไม่เคารพในสิ่งข้อที่สามที่เรียกว่า กาเมสุมิจฉาจาร แม้จะพูดถึงเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็นึกสะท้อนใจเต็มที นั้นโทษกรรมที่ปรากฏว่าเป็นผลจากกาเมนี้รู้สึกว่ามันเป็นผลใหญ่ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า พูดดีหรือไม่พูด เพราะเวลานี้ คนเราทั้งหลาย มักจะค้าขายหรือว่านิยมชมชอบ เรื่องเหตุนี้กันมาก เราจะเห็นว่าเหตุที่ปรากฏในปัจจุบัน ไอ้เรื่องที่ละเมิดทำจิตทุจริตทำกายทุจริต หลอกรับทำชู้กันบ้าง แล้วก็ทำอะไรกาเมสุมิจฉาจารข่มขืนกันบ้างแบบนี้มีมาก กรรมแห่งกาเมสุมิจฉาจารท่านกล่าวว่าถ้ากรรมนั้นยังไม่ถึงกับฆ่าท่านผู้ถูกกระทำให้ตาย เป็นแต่เพียงกรรมเบาอย่างเดียวคือคือเรียกว่าทำลายความรักของบุคคลอื่น ยื้อแย่งความรักในสามีภรรยาธิดาบุตรของเขาโดยไม่รับอนุญาตจากท่านผู้เป็นเจ้าของ ความจริงท่านกล่าวว่ากาเมสุมิจฉาจารนี้มีโทษแก่บุคคลยี่สิบจำพวก รวมแล้วก็หมายความว่าคนที่อยู่ในขอบเขตแห่งการปกครอง ลูกที่อยู่ในปกครองของบิดามารดา หรือว่าข้าทาสหญิงชายที่อยู่ในปกครองของบุคคลผู้ปกครอง เป็นอันว่าถ้าคนใดอยู่ในเขตการปกครองก็ดีถ้าไปละเมิดล่วงละเมิดด้านในความรักนี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองท่านถือว่าเป็นโทษกาเมสุมิจฉาจาร ท่านมีโทษกาเมประเภทนี้ไปทางไหนถ้าโทษกาเมอย่างเดียวไม่มีกาบาปกรรมหนักอย่างอื่นจะพึงกระทำแล้วทำกรรมกาความกาเมเพราะอาศัยในความรักซึ่งกันและกันแต่ว่าไม่รับอนุญาตจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง นี่ได้กล่าวว่าคนประเภทนี้ไปตกอยู่ในสิมพีนรก หมายความว่านรกที่ประกอบไปด้วยต้นงิ้วมีหนามแหลมคมมาก แล้วก็มีหนามเป็นสปริง คนพวกนี้ตายขึ้นตายลงหนามตามเลือดโชกทั้งกาย ดีไม่ดีหนามก็ดีดเป็นสปริงพุ่งปั๊บจากอกทะลุไปข้างหลังเลือดโชกกาย ถ้าหล่นลงมาก็ถูกสุนัขใหญ่กัดกินเลือดเนื้อ ถ้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็ถูกนกใหญ่จิกก็ก็ตีไปด้วยปีกจิกเนื้อกิน ถ้าขึ้นไม่ไหว นายนิรยาบาลก็หอกใหญ่ยันขึ้นไปช่วยส่งขึ้น นี่เป็นโทษแค่กาเมสุมิจฉาจารอย่างเดียวไม่มีการฆ่า ก็ไม่ต้องลงนรกขุมใหญ่เพียงแค่สิมพีนรก เดี๋ยวนี้บางท่านบอกว่าสำหรับต้นงิ้วเวลานี้ฆ่าโค่นตายหมดแล้วในเมืองมนุษย์ไม่ค่อยจะมีต้นงิ้ว ก็เลยจะขอบอกว่าในเมื่อมันต้องถูกเบียดเบียนจากเมืองมนุษย์มันก็เลยไป หลบไปเกิดไปขึ้นอยู่ที่เมืองนรก อย่างนี้ดีไหม แต่ความจริงต้นไม้ที่เกิดจากกฎของกรรม ไม่มีใครรดน้ำพรวนดินไม่มีใครต้องสร้างไม่มีใครต้องทำไม่มีใครต้องปลูกมันเกิดขึ้นมันเอง มันจะเกิดมาตามหน้าของกรรมบุคคลที่ทำไว้ใครลงไปเท่าไหร่มันจะเกิดเฉพาะเท่านั้นไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปมันจะเกิดพอดี ถ้าหากว่าบังเอิญกรรมประเภทนี้ทำยิ่งไปกว่านั้นบางคน อย่าข่มขืนเขาหรือว่าข่มขืนแล้วก็ฆ่าถึงกับความตาย ถ้าทำอย่างนี้ไซโทษที่จะพึงมีก็เช่นเดียวกับมหากาล ที่ปรารถนาอยากจะแย่งภรรยาเขาแต่ฆ่าสามีตาย แล้วก็แย่งอภรรยา ทีนี้ในปัจจุบันไม่เช่นนั้นข่มขืนแล้วก็เกรงว่าเรื่องจะเกิดเลยฆ่าปิดปาก ก็ต้องมีโทษเช่นเดียวกับท่านมหากาล คือตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปนั่งนอนดิ้นนอนรนนอนมีความสุขอยู่ในเวทีมหานรก และก็ต้องถูกฆ่าอย่างนี้ถูกทุบตายทั้งทั้งในชาติหลังตัวทำแต่ความดี แต่ว่าต้องตายประเภทนี้มาถึงร้อยวาระคือร้อยชาติ นี่เป็นพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถที่ทรงตรัสไว้ เพราะนั้นว่าในการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงแสดงบุพกรรมแล้วของมหากาลอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมอันตนทำไปแล้วนั้นไซย่อมย่ำยีสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ในอบายสีในอบายสี่ตามที่กล่าวมา และสมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสเป็นบาทประคาถาว่าบาป อันตนทำไว้เองเกิดในตน มีตนเป็นแดนเกิดย่อมย่ำยีบุคคลผู้มีปัญญาสาม ดุจเพชรย่ำยีแก้วมณีอันเกิดแต่หินฉะนั้น ในเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบ บรรดาภิกษุที่ประชุมกันก็บรรลุอริยมรรคอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปฏิมีพระโสดาปฏิผลต้นไปมาก อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้นำเรื่องราวของมหากาลซึ่งเป็นเรื่องสั้นมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ก็เห็นว่าเรื่องน้อยไปเลยเติมนิดเติมหน่อยพอดีกับเวลา สำหรับเวลานี้เวลาก็พอดีแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี